เริ่ม ผู้หมวดคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมกำลังเข้าพื้นที่อยู่ครับ
โอ้โห มากันเป็นโขลงเลย แล้วดูผู้นำทีมนี่แต่งตัวยากครับบอยไม่ทราบว่าเอาม้าไปผูกที่ไหนครับ
ผมร้อยตำรวจโทองอาจมาตรวจความเรียบร้อยที่นี่ไม่ทราบว่าที่เนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ที่นี่ มีเรื่องผิดปกติจนเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ถ้ามันจะมีเรื่องผิดปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรหรอก
โอ้ย
เฮ้ยเป็นตำรวจอย่าซีเรียสสิใจเย็นๆ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเดินตรวจรอบๆนี่หน่อยแล้วกัน
ได้ครับเร็วเร็วเร็วผมพาไปครับ
ไปเช็คให้ละเอียด
เฮ้ มีอะไรผิดปกติไหมครับ เงียบแล้วมึง อ่ะคุณตำรวจครับ นี่เข้ากล้องแก้เหน็บชาครับ
อ๋อให้เหรอ
ไข
ขายเก็บไว้เองแล้วกัน อย่าลืมล่ะถ้ามีอะไรผิดสังเกตรีบแจ้งผมทันที
ครับผมได้ครับ
ห้าสี่สามสอง ตอนนี้ตำรวจยังตามจับผู้ต้องหาหนีคุกยังไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะตามติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถาปนาละเอียดชัยศรีรายงาน
สุดยอดตำรวจใส่ใจประชาชนอย่างเงี้ยพวกเราก็อุ่นใจ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ้าต่อไปเลยครับ อ่าพวกสาวๆวันนี้คุณตำรวจเขาจะมาตรวจดูความเรียบร้อยให้ความร่วมมือกันหน่อยนะ ดีมากอุ้ยอะไร
ใครส่งเสียงผู้หญิง
เขาบอกให้เงียบได้ยังไงบอกให้เงียบ
มึงด้วยไอ้แก
ครับเงียบเงียบแล้วครับ
มึง ไปปิดประตู
เขาบอกให้ปิดประตูได้ยินเปล่า
มึงใช่ใคร
ใช้มือแหละ
ใช้มึงแล้วไปนึกว่าใช่กู
เร็ว
โอ้ย
มึงก็ไปดิ
เอา
ไป
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้อง
เอาเมื่อกี้เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอาปิดเองเลย
เมื่อกี้ไม่อยากปิดไงเอาเดี๋ยวปิดเอง
ก็ปิดให้ไงเสียสละ
ก็มึงทั้งคู่นั่นแหละไป เดี๋ยวตายคู่เลย
ได้ยินไหมเขาบอกเดี๋ยวตายคู่งั้นมึงไปตายเดี่ยวคนเดียวเลยไม่เสียสละให้ไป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 ครับครับคุณโจครับ
มึงด้วย
ครับผมด้วยครับ
เร็ว
ครับครับโอ้ย
น้องสาว ปิดมูลี่ด้วย เร็วจ้ะ
ของซิกตั้งนานไม่
เร็วเร็วมึงสองตัว
ครับมาแล้วครับมีอะไรครับ
ประตูบ้านพ่อไม่ล็อกไง
เออล็อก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 
ล็อกสิไอ้บ้าคุณโจรเขาบอกให้ล็อกไม่ได้ยินเลยไง
อันนู้นด้วย
ครับครับอันนี้ด้วยครับอันไหนครับไม่ถึงงูตัวเตี้ย ใครยังไม่ถึงมึงยาวมึงก็ติดดินี่ปิดแล้วครับปิดแล้วครับใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวอะไรคุยกันไล่เราคงใจ
ปิดละปิดล็อกแล้วครับ
มามาตรงนี้
ใครมานี่พอละมั้ง
มึงทั้งคู่จะตายคู่ไหม
แต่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 เดี๋ยวก็ได้นะครับโอ้ย ครับยังไงโอ้ย
โอ้ย
ไป
เราห่างกันสักพักบ้างไม่ได้เหรอ
เปิดประตู ปล่อยเปิดประตูให้เรา
ครับครับมีคนอยู่ครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
เฮ้ยแก ไม่ต้อง
ลูกค้า
มึงขายเชี่ยมานี่
ครับ ครับไม่ไม่ขายก็ไม่ขายครับครับครับนั่งครับนั่งครับ
ระวังเร็วตอบเร็ว จุนอยู่ได้บอกให้รีบไปไอ้ ไอ้นี่ไอ้คนมันโถ่ไอ้บอกให้มาแล้ว
ชิบหายตำรวจ เฮ้ย ทำอะไร
ไปเอาน้ำให้คุณโจงกินครับ
น้ำแก้วไปยกฝูงไง
ผมไม่ได้ให้มึงตามมามึงตามมาเอง
เข้ามานี่
น้ำแก้วเหนียวตามมาทำไมวะไปคนเดียวก็ไล่
น้ำเหมือนกัน
อยากให้ทำอะไรกูเดือดร้อนนะเว้ย
นายเข้ม เรารู้ว่านายจับตัวประกันอยู่ข้างในนั้นแต่เราอยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ล้อให้หมดแล้วปล่อยตัวประกันแล้วมอบตัวซะ ถ้านายไม่ยอมแล้วก็ เราจะปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด
มอบตัวกับตำรวจนะครับอาคุณคุณเสือเข้ม พวกเราจะไม่เอาเรื่องอะไรใดทั้งสิ้นเราจะคิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ใช่ จริงนะพี่ มอบตัวดี จะได้ไม่เจ็บตัวไงพี่ ตำรวจอ่ะ เขามีลูกปืนนะ
เฮ้ย
ระเบิดเขาก็มีพี่
มึงไปหลบที่หลังได้ไหมหลบที่อื่นได้ไหมเดี๋ยวก็พลาดโดนกูจองไล่อะ
พี่สู้เขาไม่ได้หรอกจริงๆ
ระเบิด เฮ้ย
ฮะ
ความคิดดีนะมึงอ่ะ
คนไหน
มึงนั่นแหละ
มึงอะ
มานี่
ฮะ
มาพ่อมาริโอมาหาพ่อมา
กู กูทุกรอบนะ จริง หลวงพี่เย็นครับ
ฟังจากน้ำเสียงนี่ไม่ได้มาทำบุญแน่
หลวงพี่เย็นครับ
เจริญพรครับหลวงพี่
นมัสการเถอะโยม เออ เออ มีธุระอะไรล่ะ
เออคืออย่างนี้หลวงพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับหลวงพี่
แล้วเนี่ยไอ้ว่าวไปไหนล่ะธรรมดาต้องมารับหลวงพี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ไอ้ว่าวเนี่ยครับหลวงพี่ที่มันทำให้เกิดเรื่องใหญ่ คือมันอะถูกคนร้ายแหกคุกจับตัวไปเป็นตัวประกันครับ แล้วนี่นะฮะยังคนคนแก่ที่อยู่ที่ศูนย์อะตอนนี้ คนร้ายไม่ยอมปล่อยตัวประกันเลยพวกผมมาเจรจากันเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟัง เลยมานิมนต์หลวงพี่ไปช่วยหน่อยครับ
เย็นไว้โยม ขนาดตำรวจยังเจรจาไม่รู้เรื่อง แล้วหลวงพี่ไปเนี่ยมันจะฟังเหรอ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ตำรวจจะเข้าตาจนแล้วล่ะค่ะเพราะณขณะนี้ที่ดิฉันเห็นตำรวจได้นิมนต์พระรูปหนึ่งมาที่จุดเกิดเหตุแต่จะนิมนต์มาทำอะไรนั้นยังไม่ทราบเราจะรายงานให้ฟังแต่หวังว่าไม่มีการจับตายนะคะ
นี่คุณ อ้าว หลวงพี่นมัสการครับ
เจริญพรโยม
ครับ
ว่าวเป็นไงมั่ง
เฮ้ย เออ
เออคือ ไอ้ว่าวอ่ะเป็นอะไรไหม
อ๋อ ไอ้ว่าวมันโดนจับอยู่ข้างในครับหลวงพี่ แล้วคนร้ายเนี่ยมันขอรถยนต์คันหนึ่งแล้วบอกว่ามีอาวุธหนักแล้วก็มีระเบิดด้วยครับ
มีระเบิดด้วย
ครับ
จัดหนักเลย
เอา
อีตอนที่ไปตามทำไมไม่บอกว่ามีระเบิดฉันจะได้ไม่มา
อ้าว
ผมลืมเลยครับหลวงพี่
เออ
หลวงพี่คะ ผู้หมวดเนี่ยไม่ยอมให้รถกับนายเข้มทำไงดีคะ
เย็นไว้โยม
ไม่เย็นแล้ว
สัตว์ โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เข้มเอ้ย นี่หลวงพี่เย็นเอง
หลวงพี่ไหนวะเนี่ย ไอ้แก
ครับผมแก่อยู่นี่ครับ
เปิดบุหรี่ดิ
ไล่ไล่ครับ
เร็ว
ครับเปิดครับครับเปิดเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
เปิดประตูด้วย
ครับเปิดเปิดเปิดประตูครับ
ไม่ได้ยิน
ไอ้หลวนเพียบไม่ต้องเป็นของพวกเรานะครับพวกเราเอาตัวรอดเอาตัวรอดได้
โอ้ยใช่สิมึงไม่ได้โดนปืนจี้นี่
โอ้ย
สวัสดีครับหลวงพี่เฮ้ยนมัสการครับหลวงพี่มีอะไรจะคุยกับผมอ่ะ
หลวงพี่อ่ะ อยากจะขอบิณฑบาตตัวประกันที่อยู่ด้านในทั้งหมด ขอให้เข้มอ่ะเห็นกระบาปบุญคุณโทษเถอะ
บาปบุญคุณโทษเหรอหลวงพี่ มันมีเหรอ ไอ้คนทำชั่วไม่เห็นได้รับผลกรรมเลย มีแต่ไอ้คนโง่อย่างผมเนี่ยที่เป็นเหยื่อของไอ้พวกคนบาป
เออเข้มเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ บาปบุญคุณโทษไม่ว่าช้าหรือเร็ว ยังไงก็ต้องตามทันอยู่เสมอแหละ มีปัญหาอะไรเนี่ยคุยกับหลวงพี่ได้ หลวงพี่ไม่อยากให้เข้มอ่ะสร้างเวรสร้างกรรมไปมากกว่านี้ หยุดตั้งแต่ตอนนี้เถอะ
ไม่มีประโยชน์หรอกครับหลวงพี่ ผมมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปแล้วหลวงพี่อ่ะแก่แล้วกลับไปจำวัดนู่นไป
เฮ้ย
คนเราจะคิดจะกลับเนื้อกลับตัว ถ้าตั้งใจจริงๆนะเมื่อไหร่ก็กลับได้ ถนนยังมียูเทิร์น ถ้าเข้มอ่ะไม่ขับเพลินเมื่อไหร่ก็กลับได้
ผมไม่มีรถมีแต่เรือ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สาธุ
สวดยอดเลยหลวงพี่
ห้าสี่สามสอง พระที่นิมนต์มาคือหลวงพี่เย็นค่ะเป็นพระนักปองดองของที่นี่แต่ดูเหมือนว่าฮีโร่ของผ้าเหลืองของเราจะช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะนอกจากคนร้ายจะไม่ฟังพระธรรมคำสอนแล้วยังเป็นการกระตุ้นให้คนร้ายมีอารมณ์ขึ้นอีกชีวิตของตัวประกันเข้าขั้นวิกฤตแล้วค่ะ ครับ
นี่คุณทำไมพูดเงี้ย
เอ้าก็จริงอ่ะ
เย็นไว้โยม
ใช่ไหมคะหลวงพี่
จ้า
ครับหมวด
เราต้องใช้แผนจับตาย